สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็ สองวันนะครับ ติดธุระถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่นะครับเนาะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้แอดมาตามคุณตาเชียนนะครับ อ๋ออ๋อลืมไปนะครับเอ่อหวยลาวพัฒนาคุณยายวันนั้น ให้ห้าสามสี่ออกสองสี่เนาะ ก็ งวดที่แล้วนะครับ นอกจากเลขคุณยายฝันสี่สี่เจ็ดหนึ่งซึ่งไม่ได้เน้นเนาะ ก็ยังมีคุณแม่ทองยางเนาะ ที่คุณยายที่ไปบอกน้องรัฐอ่ะคือคุณยายคนเดียวกันเนาะไปบอกห้าสี่สี่ และก็ยังมีคุณตาเชียนนะครับงวดที่แล้ว สื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับ เพราะ แฟนคุณตาก็มาบอกแอดแอดก็ฟังไม่เข้าใจว่า แกได้เลขเนาะนึกว่าแกไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะครับ งวดที่แล้วได้สี่สี่กับหนึ่งหกเลยนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับคุณตาเชียนกันนะครับ ว่างวดนี้ฝันว่ายังไงได้ตัวไหนนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อเชียน
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยยังไงน้องงวดที่แล้วแอดคุณคุณแม่ แม่เบือนไปบอก แต่แอดฟังไม่เข้าใจเนาะก็เลยไม่รู้ว่าคุณพ่อฝันและได้ตัวเลขด้วย งวดที่แล้วฝันได้ ฝันยังไงคุณพ่อตัวเลข
เมื่องวดที่แล้วเขาฝันเขามาบอกว่า งวดนี้ เลขจะออกเตอร์สาม หกหนึ่ง
เออ
แล้วก็สี่สี่แต่สามหกหนึ่งมันผิดไปนะมันออกมันออกมาสี่สี่
เออ อืมแม่สื่อสารกันไม่เข้าใจไง
ครับ
แอดก็เลยไม่ได้มาไงมันเลยเลยเลยคิดว่าไอ้คุณพ่อมันไม่ได้ฝัน
เอองวด เลยงวดนี้เขาเขาก็มาบอกอีก
เขามายังไงครับคุณพ่อ
เขาเขาเดินมาจาก ทุ่งที่กระท่อมที่ทุ่งนาเดินมา
อืม
เดินมามาเข้าบ้าน
ออกเข้ามาหาในบ้านเหรอ
เข้าบ้าน ครับ เข้าบ้านอยู่บ้านนี้เขาบอกตรงแต่วันที่สิบสอง
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงครับผู้หญิง
เขาโอ้เขาแต่งตัวยังไงคุณพ่อ
ผู้หญิงเหมือนเหมือนกันเลย
คนเดิมเหรอ
เหมือนเดิม
อ๋อไม่เขาใส่เสื้อผ้าอะไรยังไงอยากรู้
ใส่เสื้อผ้าสีเหลือง
ชุดเหลืองแล้วมันเป็นชุดแบบ
ชุดเหลือง
สมัยไหนแบบโบราณอย่างนี้เหรอ
โบราณคนโบราณ
อ๋อ
แล้วก็เขาบอกว่า งวดนี้ออก สามห้าสี่เด้อ
อืม
แล้วก็ เก้าเก้า
อืม
เขาบอกอย่างนี้
ครับ
พอ คืนต่อไป คืนวันที่สิบสี่เขามาบอกอีกว่าคืนวันที่สิบสี่เขามาบอกว่า
คือ
เออเลขเก้าเก้ากับสามห้าสี่มันไม่ออกนะ ออกเลขอะไรอ่ะ มันจะออก เก้าหนึ่งเจ็ด กับแปดศูนย์ ผมบอกอย่างนี้ครับมา
อ๋อ อ๋อ
มาย้ำอีกว่าว่าไม่ออกหน้าเลขนี้มันมัน
อืม
จะออก แปดศูนย์กับเก้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
เขาบอกอย่างนี้
อืม โอ้มีมาย้ำบอกเลขอื่นเนาะ อืม อ๋อรอบนี้เดินมาเนาะคุณพ่อเนาะ
มันเดินมา
ไม่ได้ลงมาจากท้องฟ้าเนาะ
ครับ ไม่ได้ลงจากหลงป่ามันเดินมาจากกระท่อมเดินมาเข้าบ้านเลย
อืม อืม
สงสัยจะหาหาที่โน่นไม่เจอ
อ๋อ โอ้ปกติคุณพ่ออยู่ที่กระท่อม
ครับ
อืมก็เลยเดินมาหาที่บ้าน
เกิดเดินมาหาที่บ้าน
โอ้ ถือว่ามาย้ำเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
มันจะมันที่สิบสี่
คงคงไม่ไม่หลอกเนาะแต่เลขเก่าบางทีถ้า เก้าเก้ากับ
สามห้าสี่
สามห้าสี่ถ้าใครชอบก็ต้องติดไว้นะคุณพ่อ
ครับ
เนาะ
ครับ
บางทีมาเลขฝันแรกก็ไม่เปล่าไม่รู้
ลองดู ครับ
แต่อันอันนี้ก็ถือว่ามาย้ำย้ำว่าไม่ออกเลยเนาะ
ย้ำว่าไม่ออกนะ
อืม
ออกออกเลขอะไรอ่ะ ออกว่าเก้าหนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์
อืม อื
ว่างี้
ม
เราเสี่ยงดูให้เก้าเก้าเรา
ก็อย่า
ห้าสี่สามสามห้าสี่ด้วยสิ
เออเลขเบิ้ลก็อย่าทิ้งเนาะ
ครับ
ไม่แน่ไม่แน่
มันไม่แน่นะ
เพราะแปดเก้ามาแล้วเนาะไม่แน่อาจจะขึ้น เก้าเก้าได้
เก้าเก้ากับสามห้าสี่
อืม
แล้วก็ เก้าหนึ่งเจ็ด
อื
กับแปดศูนย์
มครับ
ทีหลังเขามาบอกวันที่สิบสี่เนี่ย
อืมอืมอืมก็ไปยังไง
ต่อไปก็เขาเขา
เขาหายไปเลย
หายไปเลย
อ๋อ
ก็ก็ตื่นขึ้นมาเอ๊ะ ทำไมเลขนั้นมันไม่ออกมาผมรักเลขนั้นเลยเลขเก้าเก้านี่ชอบมากนะ
อ๋อชอบ อ๋อ ก็ต้องติดนะคุณพ่อเนาะ บางทีอ่ะไม่แน่นะ บางทีฝันแรกบางทีคิดว่าไม่ออก อาจจะมาก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ก็แค่นี้นะคุณพ่อเชียน
แค่นั้นนะ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อเชียนนะครับ ก็ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับ ก็เสียดายนะครับงวดที่แล้วเวลาเราไม่มาถ่ายก็ออกมันก็เป็นเรื่องของดวงอย่างนี้แหละครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็ถือเป็นความผิดของแอดเองเนาะที่ฟังแล้วไม่เข้าใจเนาะ เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าคุณพ่อเชียนฝันว่ามีผู้หญิงเดินตามมาหาถึงบ้านเลยนะครับจากกระท่อมมาหาถึงบ้าน มาบอกคืนแรกแล้วก็เลขคืนที่สองนะครับมาย้ำคืนที่สองอีกว่ามันจะมาฝันแรกหรือฝันที่สองนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อเชียนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ